เจ๊หมูมาแล้วจ้า วันนี้มาแจกสูตรตับผัดพริกหยวก ตับชิ้นใหญ่เคี้ยวอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ผัดกับพริกหยวกเข้ากันสุดๆไปเลยตับผัดพริกหยวกเนี่ยแบบนัวแบบสับอร่อยไม่ซ้ำใครค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ เราจะเริ่มจากการหั่นต้นหอมค่ะนำมาหั่นให้เป็นท่อนความกว้างประมาณ1นิ้ว หั่นจนหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อด้วยพริกหยวกค่ะ หั่นฉลับจนหมดเลยนะคะทุกคน เดียนบอกเลยนะคะว่าพริกหยวกช่วยในการลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แถมยังช่วยทำให้เจริญอาหารอีกด้วยนะคะทุกคน จากนั้นก็นำไปเตรียมไว้ค่ะ ต่อด้วยตับหมู วันนี้ใช้1กิโล นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมเครื่องสำหรับผัดกันค่ะ นำกระเทียมกับพริกจินดาแดงมาโขลกให้พอหยาบ เมื่อแหลกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ แซ่บๆตัดเลี่ยนได้ดีเวอร์ จากนั้นนำตับหมูที่หั่นไว้มาล้างค่ะ เดียนใช้แป้งมันในการล้างตับนะคะ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ขยำให้ตับกับแป้งมันเข้ากันค่ะ นวดสักครู่จากนั้นล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยนะคะ เดียนจะกรองน้ำออกค่ะทุกคน ตับหมูมีโปรตีนสูงนะคะทุกคนแถมยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองในเรื่องของความจำได้ดีอีกด้วย เรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงมือทำตับผัดพริกหยวกแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง จากนั้นตามด้วยพริกกับกระเทียมที่โขลกไว้ค่ะ นำลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะ ระวังฉุนกันด้วยนะคะทุกคน จากนั้นตามด้วยตับที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ ผัดสักเล็กน้อยให้ตับโดนความร้อนสักครู่ จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ซอสหอยนางรม3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ กลิ่นหอมยั่วน้ำลายเดียนมากสุด ผัดไปสักครู่เดียนจะเติมน้ำล้างครกสักหน่อยค่ะ ผัดอีกสักหนึ่งให้เข้ากัน แล้วเดียนจะปิดท้ายด้วยพริกหยวกกับต้นหอมที่หั่นไว้ค่ะ ผัดอีกสักหน่อยให้เข้ากัน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูตับผัดพริกหยวก อาหารเสริมธาตุเหล็กที่อุดมไปด้วยความนัวอร่อยกลมกล่อมค่ะ ตับช่วยเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกาย พริกหยวกก็เคี้ยวเพลินกรุบมากเวอร์ อย่าลืมแชร์สูตรนี้ไปทำตามกันนะคะทุกคน เดียนขอตัวไปแซบนัวก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ